คุณหน่องคะ นี่คุณอาร์มนักออกแบบกราฟิกมาแล้วค่ะ
เชิญนั่งจ้ะ น้ำพริกของเราเป็นน้ำพริกหนุ่มสูตรใหม่ ฉันเลยอยากได้โทนสีเขียว นี่คุณฟังฉันอยู่หรือเปล่าคะ
อ๋อ ฟังครับ
ค่ะ เรายังคงเอกลักษณ์ความเหนือไว้ แต่ก็อยากให้คนภาคอื่นๆเข้าถึงด้วย และฉันอยากให้น้ำพริกของเราดูทันสมัย สามารถเข้าถึงได้ทุกเพศทุกวัย
เรียบร้อยครับ
เดี๋ยวฉันจะโอนเงินค่าประจำให้ก่อน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลือจะโอนให้ตอนเสร็จงานนะคะ
อันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหมครับ งั้นผมขอตัวนะครับ สวัสดีครับ
จะรอดไหมเนี่ย
คิดไม่ออกอยู่ดีตอนเนี้ย ค่อยว่ากันแล้วกัน โตไวๆนะลูกนะไม่ต้องแย่งกันโตนะโตเท่ากัน ศิลปะมันต้องมาพร้อมกับแรงบันดาลใจ ถ้าให้รีบทำมันก็ไม่ดีสิครับ
ไหนเขาว่าคุณเก่งนะเก่งหนาทำได้แค่นี้เองเหรอ
งานตอนนี้มันเป็นแค่แบบร่างอยู่อะครับ
ไม่มีความรับผิดชอบเรานัดส่งงานกันวันไหนกล้าเอางานลวกๆแบบนี้มาส่งฉันได้ยังไง
ก็มันยังไม่ค่อยมี inspiration สักเท่าไหร่อะครับ จะเป็นอะไรไหมถ้าผมขอเวลาเพิ่มอีกสักหน่อยนึง
ไม่ได้ ถ้าฉันเปิดตัวสินค้าไม่ทันบริษัทฉันเสียหายหลายอย่าง ฉันไม่ได้มีเวลาว่างมานั่งรอใครให้มีแรงบันดาลใจในการทำงานหรอกนะ
คุณหน่องคะ แต่โลโก้สบู่มะขามที่คุณอามออกแบบให้กับบริษัทแดดตอนนี้กำลังขายดีเลยนะคะ
งั้นคุณจะส่งงานให้ฉันเร็วสุดได้เมื่อไหร่
ก็ประมาณ สามวันครับ
ฉันให้ได้แค่สองวัน ถ้ารอบนี้ยังส่งงานไม่ทัน คุณต้องชดใช้ค่าเสียหายตามสัญญาที่เราเคยทำกันไว้
ครับครับได้ครับ พี่เปียกนี่มันเล่นดีวะเรื่องเนี้ย
ขอโทษนะครับ คุณลูกค้าจะสั่งอะไรเพิ่มไหมครับ พอดีว่าครัวจะปิดแล้วอะค่ะ
จะปิดร้านแล้วเหรอครับ สองทุ่มแล้วด้วย โอ้โหงานก็ยังไม่ได้คิด
โอ๊ย ทำไมไม่ตอบสักทีนะ
คุณหน่องเป็นอะไรหรือเปล่าคะ ทำไมดูเครียด
ก็ไอคนออกแบบโลโก้ ฉันไลน์ไปมันก็ไม่อ่าน สรุปมันจะเอายังไงเนี่ย
ๆใจเย็นก่อนนะคะ
หยุด อย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะว่ามันเป็นเพื่อนเธอ เป็นเพื่อนก็อาจจะเตือนกันบ้าง ไม่ใช่ให้ท้ายจนมันไม่มีความรับผิดชอบแบบนี้
ขอโทษนะคะ
ฝากไปบอกมันด้วย ถ้ามันไม่ส่งงานภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ฉันจะยกเลิกสัญญา แล้วมันต้องชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมด
รับทราบค่ะ ไอ้อามนะไอ้อาม ไอ้อาม นี่แกใช้ฉันคอยตามตั้งแต่เรียนยันแก่เลยหรือไง
โอ้ฉันยังคิดงานไม่ออกเลยเพื่อน เจ้านายแกก็เรื่องมากด้วย
คิดไม่ออกแกก็ต้องทำ เพราะถ้าไม่ทำนะ เจ้านายฉันจะยกเลิกสัญญา แล้วแกก็ต้องจ่ายค่าเสียหายทั้งหมดด้วย ฉันช่วยแกได้เท่านี้แหละ โตแล้วนะเว้ย คิดเยอะๆ
<laughs> ช่องห้าโมงเย็นนี่ก็สรรหานักแสดงเนาะไอ้เปียกนี่ก็เป็นขอทานตลอดเลย <laughs> เออดีสนุก ได้ไปมายัง รอบหน้าเข้าไปกับฉันก็ได้ เออทำตัวให้ว่างด้วย เออดิ ได้ <laughs> ตลกดีว่ะใช้เพื่อนดีกว่า เฮ้ย ผ่านไปสามชั่วโมงแล้ววะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยโอ้ย ยิ้มแบบนี้แสดงว่ามันดีใช่ไหมล่ะครับ
ดี ดีแล้วที่ฉันจะยกเลิกสัญญา
ทำไมอะครับ
ที่ผ่านมาฉันเห็นว่าคุณมีฝีมือ แล้วก็เป็นเพื่อนกับเลขาฉัน ฉันเลยให้โอกาส แต่คุณก็ยังส่งงานลวกๆมาเหมือนเดิม ฉันขอยกเลิกสัญญา และคุณต้องชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมด
เดี๋ยวก่อนสิครับคุณหน่องครับถ้าคุณหน่องไม่โอเคตรงจุดไหนบอกผมได้เลยนะครับผมจะรีบแก้ให้เลย
คงต้องแก้ที่นิสัยมากกว่า ความติดกับการไม่มีความรับผิดชอบ มันมีเส้นบางๆกั้นอยู่นะ
คุณหน่องครับผมขอโอกาสอีกครับ
ไม่ ฉันให้โอกาสคุณมามากพอแล้ว ทราย อธิบายเรื่องค่าปรับกับการชดเชยค่าเสียหายด้วย
คุณอาร์มต้องคืนเงินมัดจำทั้งหมดและชดเชยค่าเสียหายตามที่สัญญาระบุไว้ค่ะ
ทำออกมาดีแค่งานที่อยากทำ ถ้างานไหนไม่อยากทำ ก็ส่งแบบลวกๆโอ้ โดนยำเละขนาดนี้เลยเหรอวะ ผมทำได้หมดเลยนะครับคุณบอส
ขอโทษนะครับ ผมไม่อยากเสี่ยง หวังว่าคุณจะเข้าใจนะครับ
ได้เลยครับคุณหานผมจะออกแบบโลโก้ครีมของคุณหานให้โดดเด่นและดังที่สุดเลยครับ
ขอโทษนะครับ ผมคงสู้ราคาไม่ไหว
เรื่องนั้นไม่มีปัญหาครับผมลดให้ได้
งั้นได้ครับ เดี๋ยวค่อยหาวันว่างนัดมาคุยเรื่อง product อีกทีนะครับ
ได้เลยครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ ยังไงก็ได้เว้ย ขอแค่มีคนจ้างงานก็พอ ขืนทำตัวอย่างนี้ต่อไปไม่รอดแน่ ไป ฮัลโหลครับคุณหาน ผมส่งแบบไปให้แล้วนะครับ ถ้าอยากให้แก้ตรงไหนก็บอกได้เลยนะครับ
ได้ครับ งั้นเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับ
โอเคครับ คุณบอสครับ ผมขอโอกาสเถอะนะครับ ผมอยากแก้ไขในสิ่งที่ผมเคยทำผิดพลาด รอบเนี้ยผมให้ราคาพิเศษที่สุดสำหรับคุณเลยนะครับ
ก็ได้ครับ ทางเรามีโปรเจกต์ใหม่เข้ามาอยู่พอดี ไว้เข้ามาคุยกันนะครับ
ได้ครับ โอเคครับ Yes สักทีเว้ย ที่ผ่านมาผมขอโทษคุณหน่องด้วยนะครับ วันนี้ผมมีไอเดียใหม่มาเสนอ ถ้าคุณหน่องไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับ คุณหน่องเห็นตัว N ที่กลับหัวอยู่ใต้คำว่านอตไหมครับ ตัว N นั่นแหละครับที่สื่อถึงเจ้าของแบรนด์ก็คือคุณหน่อง ส่วนคำว่านอตแปลว่าทิศเหนือก็คืออาหารของภาคเหนือครับ ส่วนเรื่องเฉดสีที่เคยบอกว่าต้องการสีเขียว ผมทำมาให้ทั้งหมดห้าแบบนะครับ อยู่ในหน้าถัดไป
ฉันให้อภัยก็ได้กับเรื่องที่ผ่านมา และไอเดียในรอบนี้คุณทำได้ดีเลยนะ ฉันจะให้โอกาสคุณอีกครั้ง เดี๋ยวเรามาทำสัญญากันใหม่
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ในเมื่อคุณปรับปรุงตัวแล้ว ฉันก็ควรจะให้โอกาสคุณเช่นกัน
ดีขึ้นสักทีนะไอ้ติ๊ด
ขอบคุณที่ช่วยพูดกับคุณหน่องให้นะ
ไม่เป็นไรก็เราเป็นเพื่อนกันนี่
งั้นเดี๋ยววันนี้ฉันเลี้ยงข้าวถ้าเลิกงานแล้วทักมานะ
อืมเลิกงานเดี๋ยวบอกแล้วกันฉันไปทำงานต่อแล้ว